อืม
อ๋อ
มันเคยมาน
มองเคยหมาน ไปไกลปานใดข่อยก็คิดฮอดเจ้าคือเก่า
เออ <laughs>
ขาสันๆดำๆก็ได้
อีจ้า
มาย่ำใดก็พอได้อยู่ได้แหละเนาะ
แมนจ้า
ได้บ่หลายก็พอได้แกงอยู่ไม้นี่ พูนยายเกดพูนพูนเฮ็ดอันตันอยู่พุ่นสองพุ่นตัวน่ะ
ใส่ โอ้
กล่องนี่แน่นอนแน่ อ่ะกับสวัสดีทักทายกันบรรยากาศย่ำเช้าๆอีกคือเก่าล่ะพี่น้องทักทายกันเสาร์วันที่สิบเก้ามิถุนาปีหกเจ็ด หมายที่มามื้อนี้ มาเสียงเบิงปลาลางบันสังหอมเด้อพี่น้อง บ่ได้มาโดนล่ะฮะรวมเดินทางนำกันกับยายเกดพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มาหลุ่นป้าลางบ้านสร้างหอมน้ำกันพี่น้องว่าจะได้ที่มานบ่จ้า
ฮะ
เร็วค่ะ
เริ่มพอแล้วเด้อพี่น้องนี่
<laughs>
สัญญาณเป็นตะมันแต่เสาอยู่พุ่น
แม่นเพิ่นให้มานแตะเช้าคือนี่
อืมเป็นละโงกเหลืองพี่น้อง มันคืองามแต่
ช็อตแรก
นาสิ นาสิพอหมูลอยอีกแน่
โอ้ยกันหมูลอยก็เลยไปเยเหลี่ยมแล้วฝอน
เอาพอหมูซ้ำนี่ก็ขอให้พอเรื่อยก็เอาพี่น้อง
นะ ให้พอตลอดเนาะ
บ่ได้มาโดนละไม้ปลาลางบันสังหอม เลาะไม้บันน้องเมฆเมื่อวานนี่เมื่อยหลายพี่น้องกลัวสิมานก็เลยลองเปลี่ยนไม้เบิ่ง
<laughs> พูน
เอา
อุ้ยสีแม่ มันมัน
มันมันพี่น้องหล่นน้ำกันยาวๆมื้อนี้พอกันบรรยากาศ ครึ้มอีกเด้อพี่น้องมื้อนี้ ตกดีคักฝนก็ได้ กงโกพอเฮ็ดหยังมาเนี่ย
เฮ็ดไข่ดง
พอเฮ็ดไข่ดง
พูดกันเอาเบิดนี่เกือบสิบดอกนะ
โอ้เนี่ยมามวนเบิดว่ามันเป็นพอละโงกติ เอาไข่ดงก็แสบคือกันเด้อพี่น้องเอาไปย่างไฟตำปนไข่ดงก็เอาพี่น้อง ย่างไฟตำปน ตำอยู่เฮือนเฮาหอมหอดเฮือนอื่นพุ่นละพี่น้องนี่นี่ขนาดยายเกดตัดนี่ยังหอม
หอม ตัวนั้นมันเปื่อยพอเอา
เปื่อยบ่ตัวนี้
เออคือจูมมัน
แค่จูมโอ้คุณ
ไอ้ขมึกอยู่พี่เอ
เอาจูมเพิ่น้
ยจูมเพิ่นพี่น้อง
เอาให้ เอฟ ซี พี่น้องเบิ่งชัดๆอีกรอบนึง
โอ้
นี่ไต่ทองเพิ่นพี่น้องเห็ดไข่ดงนี่
นี่
ลักษณะบนหลังเพิ่น
หอมแท้
ถ้าเห็ดลักษณะจังสีกินได้อยู่พี่น้อง แต่ให้แซ่บต้องย่างไฟตำปนเด้อพี่น้องเห็ดตัวนี้
อย่าไปแกงเนาะ
เอาบวกดอกเดียว
มันมันคือขาดคือแหน่แต่ปีนี้เฮ็ดเนาะ
อืมเป็นช่วงฝนถิ่มสวงคือกันกับฝนล่ะ แต่ว่าฝนตกดีอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดบ่หาวนำปานใดอยู่นี่สามบานกับจุ่มหนึ่ง บานเพิ่นเกิดบ่หลายโดนแทะขนาดเนาะ
จ้า
เพิ่นเกิดบ่ทั่วพี่น้องรอบนี้แปลกอยู่
เกิดหมองละเล็กละน้อยเนาะ
อืม อันที่ว่าบ่เกิดก็บ่แม่นเกิดอยู่
เกิดให้เฮาหาวหาวแล้วก็พวกปานนั้น
อืม แต่ก็เกิดบางห่มบางห่มก็บ่มีฮะคือสิพอแต่รุ่นเดียวกันแต่น้อมื้อนี้
มันเลยเป็นไงเดียวมันขึ้นบ่ได้
หากใหม่หลาย
เออขึ้นบ่ได้จูมเพิ่น
เป็นป่าที่สมบูรณ์หากใหม่หากฝอยหลายหลายพี่น้อง
ตัวตัวนี้เกิดละ
พอบานอีกบ่
นี่บ้านขาวคุณบ้านเหลือง
มองละบาน
มองละบาน
<laughs> คือสิมันแต่บานแต่น้อมื้อนี้
นี่ละเสือย่างหน้า
หนึ่งบาน
อีหยังโอ้ย
อิหยังล่ะโอ้
โอ้ ยเฮ็ดอย่างหน่อยยังเกิดการตกใจเด้เนาะ
ยังน่าสิแขนเสือเฮ็ดละโงกปีนี้ละบ้านอีกบ่
บ้าน
อุ้ย
บนนักดอก
ละโงกขาวพี่น้องว่าเป็นเดือนอีเกิง
จูมไปใส่เอ้ย
เอาพอบานเก็บบานนี่ล่ะเอาตัวนี้องค์นกหน่อยแม่นบ่หรือหนาหวาน
แม่นจ้ะ เฮ็ดองนกน้อย
องค์นกหน่อยเอาโมแน่ล่ะพี่น้อง
ตำหมูใหญ่ขึ้นเลย
หลุนน้ำกันจนหาวหอดถ่ายคลิปคือเก่าพุ่นล่ะอยู่ผู้เดียวโดดเดียวเนาะบัดนี้
กลางรถเนาะ
อืมละโงกขาวพี่น้อง
ขาวจนเหลือง
พอกันแต่บานอีหลีละมื้อนี้
ว่าตะลุนจะคล้องกันเนาะมันใบใหม่แหงมันหนาเนาะ
อืม อืม
คนเลยบ่เห็นตอนพนจูม
ใบใหม่ครบใบ
เออ
มีเฮ็ดหยังก็เก็บเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง
เก็บอย่างเดียว
เฮ็ดหนาขาวตัวนี้หนาขาวอีกดอกนึงพอเฮ็ดหยังก็เอาไว้ก่อนละพี่น้องเป็นผึ่งกระเหม็นบ่
แม่นจ้ะ
เอาได้ดอกนึงบ่
ได้ดอกหนึ่งดอกหนึ่งเป็นเสื้อจ้ะ
อืมซุ่มในเต่าบนละ
นี่
เอาขมิ้นอีกดอกนึง
เฮ้ย
พอเฮ็ดตัวนี้ได้หลายกับใครหน้าเนาะ
จ้า
แต่แปลกพี่น้องปีนี้จำพวกผึ่งร่วมนี่บ่ปานใดเอาหน้าขาวตัวนี้
ขาวหนา
เอาแดงน้ำหมากพี่น้องตัวนี้เฮ็ดหยัง
เอ๊ะของกินเนี่ย
เฮ้ยคือดอกใหญ่แท้
ก็เวอร์เกือบเลย
เพอเวอร์เลย สามดอกเต็มหม้อ
แม่
ออกกันแต่บานนี่ละมื้อนี้ ฮะบานกับปตีดอกพี่น้องแกงแสบคือกัน
สี แซ่บ
เฮ็ดหนาขาวพี่น้องเพิ่นบ่ทันบูมเดี๋ยวก็บูม
แม่นบ่คอยขึ้นยางจนว่าเราเบลนี้
อืม เพิ่นรอจังหวะอยู่เฮ็ดหนาขาวเฮ็ดหนานี่ก็เก็บไปก่อน
เฮ็ดอย่างเดียว
อืมยามได้เก็บหลายก็ได้เก็บหลายอยู่อ่ะพี่น้องไปไกลปานใดกลับมากลับมาน้องเมฆคือเก่า มาตามเบิ่งเฮ็ดตับเต่าตอนนี้ก็พอเฮ็ดผึ่งไอ้แดงขาเตี่ยเนาะ
แม่นจ้ะ
มีแต่จุ่มงามพี่น้องพุ่นผู้เฒ่าเดินทางไปไม้ปลาบันสังหอมพี่น้องพอแต่รุ่นเดียวกันเอาแต่มาหมานไม้เคยหมานนี่ล่ะ
เอ้า หมายเคยหมานหมานอยู่แล้ว
อืม ปลาน้องเมฆนี่ก็บ่แม่นว่าสิออกไปทั่วทีบเด้อพี่น้องออกบางหม่อง
ทางพุ่น
ข้างในมีบ่
นี่เฮ็ดผึ่งขมิ้น
ตัวนี้เพิ่งขมิ้น แพ็คคู
ตัวหนึ่งขาเป็นยังกิน
อืมขาเนาตังดอกยังดีอยู่อีกสองดอก สั่งหอมบ่ได้ไปโดนแห้งพี่น้องก็เลยไปศึกษาเบิ่ง
จุดหอด
อืมคิดฮอด ไปตั้งแต่ต้นปีพุ่นบ่แม่นต้นปีต้นฤดูกาลเนาะ
จ้า นี่อีกโอ้งามตลอด
พออีกบ่
นี่อีกเนาะ
อุ้ยดอกยางงาม
นี่
ทั้งคุณก็มีบ่
มีจากนี่มีท่านก็มีท่านก็มี
นั่นสิมามันไม้เคยมันตัวนี้ฮะ นี่ล่ะเพิ่นว่าวี่ขอนกายบักม่วง มอง
ใช่
มองเคยได้เคยมันบ่อยู่เขาสิว่าล่ะ
ใช่ยีดอก เนี่ยกลับมาอยู่
แล้วต่อฤดูกาลสั่งหอมกับมวนแท้เด้อล่ะเนาะ
มวนละเนาะ
ก็สิอยากไปเบิ่งไปฮอดบ่คือเด้อพี่น้องปลาลางบันสังหอมน้องเมฆนี่ก็บ่แม่นว่ามีหลายดอกพี่น้องมีบางไอเป็นบางหม่องบางไม้ บานเต็มทีเนาะตัวนี้
ตัวนี้หนึ่งฝุ่นอีก
ฮะ ถ้าหูหุ่มหูไม้กับพ่อได้แกงอยู่พี่น้อง
ฝุ่น
ไม้นี่
จูมเพิ่น
อีกจุ่มนึงงามๆ
ใช่ยีดอกยังลงมาอยู่
ไม้นี่เพิ่นสิมีเห็ดอยู่สามอย่างพี่น้องสิมีเห็ดตับเต่าแล้วก็แดงขาเตี่ย
อีกดอกนึง
พออีกบ่
พ่ออีกจ้ะ
ถ้าควักว่าปับปันควักรถเมล์แต่นอกบ้าน อีกดอกนึง มีตับเต่าแดงขาเตี่ยแล้วก็เพิงเขาใหญ่เนาะในนี่เนาะ
เพิ่งเขาใหญ่เฮ็ดองโลก
เออไม้นี่
เฮ็ดละโงก
เขาปลาหาเห็ดกันระวังยากยากพี่น้องนี่ แมงบ่งนี่หลายหลาย ขั้นเด้อพี่น้องนี่ อ๋อ
มันเคยมาน
มองเคยมาน ไปไกลปันได้ข่อยก็คิดฮอดเจ้าคือเก่า
เออ
ขาสันๆดำๆก็ได้
ดีจ้า
มาย่ำใดก็พอได้อยู่ได้อเลยเนาะ
แมนจ้า
ได้บ่หลายก็พอได้แกงอยู่ไม้นี่ พูนยายเกดพุ่นพุ่นเฮ็ดอันตันอยู่พุ่นสองพุ่นตัวน่ะ
ใส่ โอ้
กล่องนี่แน่นอนแห้ง
กล่องนี่นอนเนาะ
เออ เนี่ยเห็นในกล่อ้งบางหัน
บุ ย
อย่างงาม อีกจุ่มนึงพี่น้องเกือบบ่เห็น
อืม
ปวดขาสันๆขาตันๆพัน อุ้ยจุ่มนี่มาตาสะอ่อนเลย
อืม ตุปุอยู่
อืม มึงแม่พี่น้องอยู่ไสก็มีแมงบ่ง หลายแห่งปีนี่ฝนแรงเพิ่นสิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องแน่นี่ย่างไปทางไหนก็ระวังพี่น้องนี่ มันแขน น่ะ ทางนั้นถ่ายแมงบ่งทางนี้พอเฮ็ดบ่บาดนี่
ปล่อยเฮ็ดละเนาะ
ดอกงามพี่น้องเฮ็ดไม้นี่ มันสิพันดอกบวบดีนี่นี่ พออีกบ่
พออีก
มันคืองามแท้ดอกนี่ สองมือสามมือลงมาก็ได้เก็บเรื่อยเด้อพี่น้องไม้นี่
แมน
ถึงสิบ่หลายก็ได้แกงหย่อนอยู่
พี่
ดอกใหญ่บ่
บ่ใหญ่แล้วอุปุอยู่
อุ้ยมีแต่ดอกอุปุอีปีอยู่บ้านนี่ มันเป็นเฮ็ดใหญ่เร็วเนาะ
อืม ใหญ่เร็วอี
ของเฮาบ่ได้ลงมามือเดียวแม่นบ่
แมน
มามือหนึง ฮะรอลุ้นน้ำกันพี่น้อง มันกับสิมันไม้นี่ล่ะ ถ้าไม้นี่บ่มีกับแม่นบ่มันเด้อมื้อนี่ ดอกดอกหนึง
สอง
สองบ่
สองสามสี่
โอ้อยู่คนละมุมอุ้ย
พี่อีกสิ
นั่นยางงามพี่น้อง พุ่นดอกหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาเอาภาพก่อน มักแข้งไม้นี่มักดอกเฮ็ด มันอุปุดีพี่น้อง
ตุปุติปิ
อืมสมบูรณ์อีหลี แต่ว่ากันลงไปปุ่นแล้วบ่คือได้บัดนี่
บ่
เป็นดอกบางๆทั้งนั้นเห็นบ่
โอ้เห็น เห็นมันเดกล่องมากก็เลยซ่อมเบิ่งโอ้บ่ได้นิ่ม
อืม นิ่มบ่ งัวเหยียบบ่จัก
อืม
แถวงัวเล่นแถวนี้ เกิดโทกแห้งเนาะดอกยางงามพอ
เกิดหกยังวะ เกิดในอุ้มตลกโขกอุ้ยขาเพิ่น
อีกดอกนึงไอ้หยังแทะแต่สวยอยู่
แห่แบบสวยๆ
อืม พออีกบ่
พ่ออีกหนึ่งดอกโอ้ถ้าพี่ใบตอง
ฮะมันจะมองเดิมๆล่ะพี่น้องยางวนไปวนมาก็พอเลยอยู่ยางงาม
อืม ปูน
เฮ้เกตมาพี่ คืออยู่แน่มึงว่ามันใบตอง
เอาหันคอยก็ไปหันอยู่
มาอยู่มันมันบ่คือเห็ดมันคือใบตอง อืม
โอ้
อืม คือใบสะแบงแห้งนี่
โอ้ยกะดิ
เลยแนมเบิ่งบ่ค่อยหู
ที่คอยก็บ่เห็นแล้ว
พออีกบ่
พอดอกเลย
เกือบบ่แม่นเห็ดแต่ก็เป็นเห็ดอยู่
เห็ดแต่นี่
หาอยู่หากินตามธรรมชาติกับประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ช่วงเพิ่นบูมช่วงเพิ่นร้ายเนี่ยก็ว่ามันสิเก็บบ่เบิดพุ่นล่ะ จนได้กอดเสือก็มีบางมื้อ ตัวนี้เป็นเพิงเลือดหรือว่าเพิงขาลาย ปกติเพิ่นเป็นเจ้าป่าได้นี่
แมน
ที่เกิดตลอดเกิดยาว สภาพอากาศปีนี้บ่เหมาะพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่เกิดบ่ดีก็เกือบบ่แม่นเฮ็ดพุ่นล่ะ
เกือบตีละนี่
เป็นตับเต่า
พี่นี่เพราะว่ามันเป็น เห็ด
อะหยังแทะเพิ่นเนาะ
โอ้
อะหยังแทะก็เลยแนมเบิ่งบ่คือเห็ด
มันแน่ มันบุกบุก
อืมเป็นเห็ดตับเต่าพี่น้อง
โอ้ยปุ่น
อุ้ยดอกยางงามตัวนั้น
ดอกงามอยู่ยังแท้
ขาอันตันอยู่ เนาะมองเป็นศิลปะเอาพี่น้อง เพิ่นแทะ
เอาเป็นพี่เด้
ผู้เพิ่นแทะบ่โอ้
อุ้ยขาเพิ่น
เกิดบ่หลายอะหยังก็เลยลุ่มแทะเนาะ
อืม ยังก็อยากแล้วอือแดงข้าม
อ๋อแดงข้าม
ปุ่น
ปีนี้เพิ่นบ่อยากมาปานใดเนาะ
แมนจ้ะ
ดอกงามแฮงพี่น้องอยู่พุ่นดอกหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็นจังซี่ก็บ่แม่นสิการันตีได้เด้อว่าเพิ่นสิเกิด
แม่น
ว่าเพิ่นสิเกิดต่อหรือบ่เดายากพี่น้องเฮ็ดปีนี้แมงคาเตี่ยบ่
แดงข้าวเปียกจ้ะ
ได้บ่ล่ะ
แกงได้อยู่
อ๋อ ดอกหนึงพี่น้องส่วนดอกหนึงขึ้นล่า
สองดอกจ้ะนะ
สองบ่
แม่นจ้ะ
ขึ้นล่าตาสีดาแฮง มาไม้นี่พอแดงขาเตี่ยอีกแล้วพี่น้อง คนละกอกับกอนั่นเนาะ
จ้าพี่อีกดอก
คุณดอกหนึง ได้บ่ล่ะ บ่ค่อยได้มาเบิ่งไม้นี่ไล่แต่เสาถิ่ม
โอ้ยเป็น ได้เป็นเสื้อ
พอขาเตี่ยอีกบ่
โอ้ข้าเตี้ยอีกจ้ะดอก
สูมยางงามตัว
ตัวนี้เป็นฟอไปเลย
อืม สภาพอากาศบ่เป็นใจบันไดปีนี้ อีกดอกนึง
อุ้ยดีปะนี้ยังเห็น
ดอกเดียวมันคืองามแท้
ออกกลางท้องผีดอกหนึ่ง
สองบ่
ผี
อืม
ข่วยหะเพิ่น
อืมอ่ะพี่น้องมาเบิ่งสรุปไอ้ยอดผลงานยอดใดยอดหมาน เดินทางสองป่าสองไม้ผมเด้อพี่น้องมาเนี่ย
ตาจะอยากนอนลงตะลุกจิบแล้วไม่ไหว
ยอดใดยอดหมานสองไม้สองป่าเมื่อนี่พี่น้องหมานเป็นตาหนึ่ง ช่วงเสาร์พากันเดินทางไปไม้ป่าบันสังหอมพี่น้องบริเวณป่าลาง ก็ได้พวกเห็ดละโงกได้บัวหลายดอกพี่น้องได้ป้าปลายส่วนมากก็สิเป็นดอกบาน
เห็นหรือ
สุดท้ายมามันอยู่ไม้ป่าบันน้องเมฆคือเก่าพี่น้องไม้ที่เคยได้เคยมัน ลงตามเบิ่งเห็ดตับเต่ากับมามันเห็ดผึ่งแดงขาเตี่ยเนาะ
จ้า
แดงขาเตี่ยแน่แล้วก็เห็ดตับเต่าดอกบวบๆงามๆพี่น้องนี่ ไม้นี่มาเธอได้กับบ่ค่อยผิดหวังดอกพี่น้อง มาเธอได้กับพ่อได้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็อาจสิบ่เกิดหลากหลายปานใดพี่น้องเพราะว่าบ่ไอ้ถ้าช่วงเพิ่นบูมนั่นหลายคักเนาะ
โอ้ยหลายกากอีหลี
ช่วงเพิ่นบ่บูมเพิ่นก็สิเกิดป้าปลายเกิดเรื่อยๆพี่น้องสองสามมื้อลงไปก็พอได้แกงอยู่ เป็นไม้ที่เพิ่นเกิดเหลือลั่งเกิดประจำล่ะพี่น้อง
จอบ
ถ้าช่วงใดหมู่เพิ่นเกิดเพิ่นแห่งสิเกิดหลายในนี่นี่ หากะมานไปกระตาหนึงอยู่พี่น้อง ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเฮ็ดบ่ค่อยหลายปานใดล่ะพี่น้อง เป็นช่วงไอ้รอยต่อเพิ่นสิเกิดใหม่เกิดมาใหม่แล้วก็ยุบไป สภาพอากาศปีนี้ต่างแฮงเนาะ
โอ้หอนแน่
อากาศเพิ่นฝนฝนนี่ตกทุกมื้อพี่น้องแต่ว่าอากาศร้อนร้อน เฮ็ดก็เลยพุบพุบโผโผเดี๋ยวก็ขึ้นมาเดี๋ยวก็หายไปอยู่ เอฟ ซี พี่น้องก็อย่าฟ้าวหาวเด้อพี่น้อง
อย่าหาวมาน้ำยายเกียดเด้อ
อืม คนสองปลากับยายเกดนี่อาศัยว่าหูไม้หูหูบอนเพิ่นเคยเกิดประจำล่ะพี่น้องค่อยได้ค่อยมันปานนั้นก็เอาจนว่าคือกัน
โอ้ย ขาลาเป็นแฟง
เออ อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องรอหลุนน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่หลุนน้ำกันมืออื่นว่าสิไปป่าใดไม้ใดสิมันเฮ็ดหยังก็คอยรอหลุนรอติดตาม
คือเห็นวังหันเด้เนาะ มือละสามตาสามตา
ช่วงเพิ่นเกิดหลายเนาะ ช่วงเพิ่นเกิดหลายย่างไปทางใดกับมันพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงเพิ่นไออุณหภูมิบ่ได้ที่ล่ะพี่น้องเรื่องของเรื่อง เรื่องความชื้นในดินนี่ว่ามันเต็มทีเพราะว่าฝนตกมานี่ตกหนักติดต่อกันสองสามมื้อแล้วเนาะ
แม่นจ้า
แต่ว่าอุณหภูมิเพิ่นบ่ได้พี่น้องเฮ็ดเพิ่นก็เลยบ่เกิด ก็เกิดบางไม้บางห่มเกิดบ่ทั่วป่าพี่น้อง ถ้าอุณหภูมิพอเหมาะอุณหภูมิได้ที่ผู้ละเพิ่นสิเกิดหลายก็คอยรอรุ่นพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิพอกันในรูปแบบนี้ล่ะพี่น้องเก็บไปเรื่อย อาศัยจำห่มจำไม้ได้ก็พอได้อยู่พี่น้องได้บ่หลายก็ได้พอได้แกงอยู่ อ่ะคอยรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์อยู่ดีไม่แห้งพอกันใหม่พี่น้องมืออื่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ